สุพรรณบุรี เมืองอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทย เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ศิลปะ และวัฒนธรรม เสริมสิริมงคลพร้อมขอพรด้านการเงินและโชคลาภที่วัดเถนพลายจังหวัดสุพรรณบุรี กับท้าวเวสสุวรรณ ท้าวโชคดีและท้าวปลดหนี้ โดยท้าวปลดหนี้นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณที่ถือกระดานชนวน และมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย สามารถบูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยชุดบูชาธูปดอกกุหลาบและผ้าสามสี โดยบูชาท้าวโชคดีด้วยชุดบูชาสีแดง และบูชาท้าวปลดหนี้ด้วยชุดบูชาสีชมพู อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ ก็คือมีมีดตัดหวายลูกนิมิตยักษ์ที่มีน้ำหนักมากถึงหนึ่งตัน และอย่าลืมทำพิธีลอดมีดตัดหวายลูกนิมิต ซึ่งมีความเชื่อกันว่าจะช่วยสะเดาะเคราะห์และก็เป็นการตัดกรรมด้วยนะครับ และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมายภายในวัดเช่นหลวงพ่อสีชมพู หลวงพ่อโตและหลวงพ่อดำนะครับ ที่วัดเถนพายนะครับยังมีประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่สองของประเทศไทยนะครับ ที่ดำเนินประเพณีนี้โดยจะจัดขึ้นทุกปีในช่วงก่อนเข้าพรรษาครับ เดินทางไปไม่ไกลก็จะพบกับท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในสุพรรณบุรีที่วัดพังม่วงครับ ซึ่งมีความสูงถึง สามจุดสี่ เมตร สามารถกราบไหว้บูชาพร้อมขอพรด้านการเงินโชคลาภและการงานเพื่อให้ดวงปีนี้ดียิ่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก่อนสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณอย่าลืมสักการะพระพุทธโสภิตนะครับ พระประธานที่อยู่ในอุโบสถที่มีอายุมากถึงเจ็ดร้อยปีครับ และยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในสุพรรณบุรีที่อยากให้คุณไปฟินอีกมากมายนะครับ สัมผัสความน่ารักนะครับของสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทย อิ่มอร่อยกับอาหารไทยจีนกับร้านดังที่อยู่คู่เมืองสุพรรณมานานกว่า สามสิบ ปี ไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลกับวัดเก่าแก่ประจำสุพรรณบุรีที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี เยี่ยมชมอุทยานมังกรสวรรค์ สักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีเพื่อเสริมสิริมงคล ปิดท้ายด้วยอาหารไทยรสชาติจัดจ้านที่เปิดให้บริการมานานกว่า ยี่สิบ ปี ออกเดินทางไปสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อเสริมสิริมงคลและโชคลาภไปด้วยกันครับและขอเชิญร่วมกิจกรรมเที่ยวฟินเสริมดวงไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อลุ้นรับวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณฟรีครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช เที่ยวฟินครับ